สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการเอกรัฐไอทีนะครับมาพบกันเป็นประจำอย่างนี้เลยนะครับทุกๆวันเสาร์นั่นเองนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็มาพบกันช้านิดนึงนะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ สี่สิบหก แล้วนะครับกับรายการเอกรัฐไอทีนะครับก็มาพบกันในวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบหก นะครับเดือนตุลาคมแต่ เนื่องจากอัปโหลดช้านิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเพราะเนื่องจาก สัปดาห์นี้เนี่ยที่บ้านผมเนี่ยพอดีมีช่างมาตัดต้นไม้นะครับแล้วเกิดปัญหาคือสายจานขาดตอนนั้นเนี่ยผมผมไม่มีโทรทัศน์ดูเลยแต่ปัจจุบันตอนนี้คือมีดูแล้วนะครับก็เลยก็เลยคือเกิดปัญหานิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายเอกรัฐไอทีเนี่ยผมเพิ่งจะมาถ่ายคือวันเสาร์นะครับแล้วก็เอามาอัปโหลดลง YouTube เนี่ยวันอาทิตย์นะครับก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับที่อัปโหลดช้านะครับเอาละครับไม่เสียเวลาเลยนะครับก็ เราก็จะมีข่าวสารสาระไอทีมาฝากให้กับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับกับงาน Thailand Game Show สองพันสิบสาม เอ้ยขออภัยครับ Thailand Game Show Big Festival สองพันสิบสาม นะครับซึ่งจัดกันที่ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับบางคนเนี่ยไปเนี่ยโหแบบสนุกกันมากเลยนะแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปกรุงเทพนะครับอยู่แต่บ้านตลอดเลยนะครับแล้วก็ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาโรงเรียนเนี่ยผมเปิดแล้วนะครับเรื่องหลายโรงเรียนเนี่ยอาจจะเริ่มเปิดกันในอาทิตย์นี้นะครับก็คือภายในภายในอาทิตย์นี้นะครับคือตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบแปด หรือไม่ก็บางโรงเรียนอาจจะเปิด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หรือหนึ่ง หรือบางโรงเรียนอาจจะเปิดเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับก็บางโรงเรียนไม่เหมือนกันนะครับบางโรงเรียนก็อาจจะเหมือนกันนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผ่านกันไปแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับกับการเปิดตัว iPad ใหม่นะครับซึ่งถ้าก็คือผมไม่ได้ดูถ่ายทอดสดแต่ผมติดตามข่าวนะครับติดตามข่าว ไอ ที นะครับผลปรากฏว่า เปิดตัว iPad Air กับ iPad mini ซึ่งเป็นจอ Retina Display นะครับก็ ซึ่ง iPad Air เนี่ยถ้าถ้าเท่าที่ผมดูข่าวเนี่ยน่าจะน่าจะผลิตมาแทน iPad สี่แล้วมั้งครับก็ผมก็ลืมไปแล้วนะครับแต่ ก็ยังไงก็เดี๋ยวถ้า ได้คืบข่าวยังไงก็เดี๋ยวเรามาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังทีหนึ่งสำหรับ iPad mini จอ Retina Display หรือเรียกว่า iPad สอง ไอ iPad mini สอง นะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมได้เห็นของจริงเนี่ยเดี๋ยวผมเผื่อว่าผมจะได้ถ่ายรูปอัพอัพลงแฟนเพจนะครับแอกเอกรัฐไอทีนะครับเอาละครับก็ไม่เสียเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารวงการ ไอ ที กันเลยนะครับ ทั้งหมดสองข่าวเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับช่วง ไอ ที Mobile นะครับ เราจะมาอัปเดตสเปคโทรศัพท์มือถือกันสัปดาห์นี้เรามาพูดสองรุ่นนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้เราจะมาพูด Galaxy เอส สี่ Zoom นะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งคือ Sony Xperia Z นะครับ สเปคจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมไอติดตามฟังท้ายรายการเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาอัปเดตข่าวสารวงการ ไอ ที กันก่อนเลยนะครับ เรามาข่าวแรกกันเลยนะครับ โนเกียยิ้มนะครับ Lumia ทำยอดขายสูงทุบสถิติไตรมาสล่าสุดนะครับ สำนัก Wall Street นะครับ Journal นะครับ รายงานสถิติยอดจำหน่ายสมาร์ทโฟน Windows Phone นะครับ แบรนด์ Lumia นะครับ ของโนเกียว่าสามารถทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติประวัติการนะครับ ในไตรมาส สาม ของปี สองพันสิบสาม เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนะครับ โดยเติบโตเป็น สาม เท่าตัวเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ขอในปี สองพันสิบสอง นะครับ ก่อนหน้างานนะครับ ใหญ่นะครับ ที่โนเกียกำลังจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือรายใหญ่จากฟินแลนด์นะครับ ที่กำลังควบรวบเอ้ยขออภัยครับ ควบรวมกิจการโทรศัพท์มือถือเข้ากับ Microsoft นะครับ ถูกรายงานว่าสามารถทำยอดขายสมาร์ทโฟน Windows ได้เพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์ โดย Wall Street Journal นะครับ ระบุว่ายอดจำหน่าย Lumia นั้นเพิ่มขึ้นติดต่อกัน สี่ ไตรมาส และสามารถทำ New High นะครับ ได้อีกครั้งในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ Wall Street Journal นะครับ อ้างว่าได้รับข้อมูลยอดจำหน่ายเหล่านี้นะครับ จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ โดยพบว่าโนเกียสามารถจำหน่าย Lumia มากกว่า แปด ล้านเครื่องระหว่างเดือนกรกฎาคมจนถึงกันยายนที่ผ่านมา ถือเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นมากกว่า สองจุดเก้า ล้านเครื่องที่เคยทำได้ในปี สองพันสิบสอง ถึงเกือบ สาม เท่าตัวนะครับ หากเทียบกับไตรมาส สอง ของปีนี้นะครับ ยอดจำหน่าย Lumia ในไตรมาสล่าสุด ถือว่ายังสูงกว่าไตรมาสก่อนหน้า เดือนเมษายนถึงมิถุนายนปี สองพันสิบสาม นะครับ ที่เคยทำได้ เจ็ดจุดสี่ ล้านเครื่อง อย่างไรก็ตามตัวเลขเหล่านี้ถือว่ายังน้อยมาก เมื่อเทียบกับยอดจำหน่ายที่ค่ายใหญ่อย่าง Samsung หรือ Apple นะครับ ที่ทำได้แต่อย่างน้อยภาวะยอดขายที่เติบโตต่อเนื่องก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า โนเกียสามารถทำตลาดสมาร์ทโฟน Windows ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ข่าวนี้นะถือเป็นข่าวที่เกิดขึ้นล่วงหน้าก่อนงานประชุมโนเกียเวิลด์นะครับ ซึ่งปีนี้โนเกียจัดขึ้นที่อาบูดาบีนะครับ คาดว่างานนี้โนเกียจะเปิดตัวสินค้าเด่นเช่นแท็บเล็ต ตัวแรกของบริษัท จุดนี้มีข่าวลือว่าโนเกียจะทำตลาดแท็บเล็ตด้วยชื่อ Lumia สองห้าสองศูนย์ นะครับ รวมถึงสมาร์ทโฟนหน้าจอยักษ์ หก นิ้วนะครับ ซึ่งอาจวางจำหน่ายในชื่อ Lumia หนึ่งห้าสองศูนย์ นะครับ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นข่าวใหญ่ในโลกออนไลน์แน่นอนนะครับ ก็นี่คือข่าวแรกนะครับกับเรื่องของ โนเกียยิ้มนะครับ Lumia ทำยอดขายสูงทุบสถิติไตรมาสล่าสุดนะครับ ต่อไปข่าวที่สองนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับกับข่าว สาม บี บี นะครับ เปิดบริการ เอฟ ที ที เอ็กซ์ Wi-Fi ชูเร็วสูงสุด ห้าสิบ เมกะบิตนะครับ เอ็ม บี พี เอส นะครับ สาม บี บี นะครับ ยกระดับศักยภาพบอร์ดบรอดแบนด์ เปิดตัว Wi-Fi แบบใหม่ใช้เทคโนโลยี เอฟ ที ที เอ็กซ์ Wi-Fi หรือบริการบอร์ดบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตไร้สายผ่านโครงข่ายใยแก้วนำแสงนะครับ ที่ให้ ที่ให้ความเร็วในการเชื่อมต่อถึง สามสิบ ถึง ห้าสิบ เมกะบิต เริ่มต้นจ่ายเดือนละ เก้าสิบเก้า บาท ใช้ ไม่อั้นทุกอุปกรณ์นะครับ บริษัท Triple T Broadband จำกัดมหาชนประกาศว่าหลังจากที่ สาม บี บี ให้ ได้เปิดให้บริการ สาม บี บี Wi-Fi ครอบคลุมพื้นที่กว่า หกหมื่น จุดทั่วประเทศ สามารถตอบสนองความ ต้องการของคนส่วนมากที่มีไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไป ใช้ชีวิตประจำ วันนอกบ้านมากขึ้น และ ต้องการติดต่อสื่อสารหรือใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่ตลอดเวลาล่าสุด สาม บี บี ได้นำเทคโนโลยี เอฟ ที ที เอ็กซ์ Wi-Fi ที่เป็นบริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตไร้สายผ่านโครงข่ายใยแก้วนำแสงมาให้บริการด้วยความเร็วถึง สามสิบ จนถึง ห้าสิบ เมกะบิตนะครับ จึงทำให้ผู้ใช้บริการสามารถติดต่อสื่อสารได้ตลอดเวลาทุกสถานีที่โดยไม่ขาดตอน นับเป็นการยกระดับและ ใช้ศักยภาพของ บอร์ดบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตได้อย่างแท้จริงในแพ็กเกจ สาม บี บี Wi-Fi เพียงเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เชื่อมต่อได้ทุกอุปกรณ์แบบจุใจไม่จำกัด สะดวกซื้อได้หลายช่องทางทั้งผ่านมือถือออนไลน์หรือ สาม บี บี Shop ทั่วประเทศ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ไวไฟ ดอท คอม นะครับ นี่คือข่าวสุดท้ายนะครับกับเรื่องของ สาม บี บี นะครับ เปิดบริการ FTTx WiFi ชูเร็วสูงสุด ห้าสิบ เมกะบิตนะครับ ตอบและนี่คือข่าวในช่วง ไอ ที อัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับ เรามาดูสเปคมือถือกันบ้างนะครับ ในช่วง ไอ ที Mobile นะครับ เรามาไม่เสียเวลาเรามาดูรุ่นแรกกันเลยนะครับ กับ Samsung Galaxy เอส สี่ Zoom นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็ซึ่งถ้าดูถ้าใครได้เห็น เอส สี่ Zoom แล้วเนี่ย ก็คือมันจะคล้ายๆกับก็คือ Galaxy Camera นะครับ แต่รุ่นนี้โทรออกได้แต่ Galaxy Camera โทรไม่ได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็รองรับ สามจี เหมือนเช่นเคยนะครับ อันนี้ต้องใช้ Micro SIM นะครับ จอแสดงผลนะ Super AMOLED นะครับ ระบบสัมผัส Multi Touch นะครับ ขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ สี่จุดสาม นิ้วนะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ Android สี่จุดสอง Jelly Bean นะครับ หน่วยประมวลผล Dual Core ซี พี ยู หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ROM นะครับ สิบหก จิก แรม หนึ่งจุดห้า จิก นะครับ เพิ่ม Micro เอส ดี นะครับ สูงสุดไม่เกิน หกสิบสี่ จิก นะครับ สำหรับเรื่องของกล้องนะครับ กล้องหลังนะครับ ก็คือที่จะเป็นเปิดเวลาเข้าโหมดกล้องเนี่ย มันจะมีนูนๆออกมานะครับ กล้องหลังนะครับ อยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ มีแฟลชด้วยนะครับ ฟังก์ชันลบจุดตาแดงนะครับ ซูม ออปติคอล สิบ เท่านะครับ ขนาดภาพสูงสุด สี่พันหกร้อยแปด คูณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก พิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านพิกเซลนะครับ ปริมาณแบตนะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็เรื่องของขนาดของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า คูณ หกสิบสามจุดห้า คูณ สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ สองร้อยแปด กรัมนะครับ ราคาเปิดตัวมานะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ราคาปัจจุบันก็ยังน่าจะยังเท่าเดิมนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะ ใครที่ชอบก็ลองไปซื้อกันมานะครับ ต่อไปนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ย ถ้าผมได้ดูข่าวมาเนี่ย รุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่กันน้ำนะครับ กับ Sony Xperia Z นะครับ มามาดูกันเลยนะว่าสเปคมีอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับ สามจี เหมือนเช่นเคย รุ่นนี้ใช้ Micro SIM นะครับ ระบบสัมผัส Multi Touch นะครับ ขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ หลอดไฟกระพริบระบบเซ็นเซอร์นะตรวจจับแสงปรับความสว่างอัตโนมัตินะครับระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนาคุณสมบัตินะคือการกันน้ำนะกันน้ำได้ชั่วคราวกันน้ำที่ความลึกไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ จริงที่ผมพูดไว้เลยนะคือรุ่นนี้กันน้ำได้นะครับแต่กันน้ำคือได้ชั่วคราวเท่านั้น ก็คืออย่างสมมุติว่าคุณทำตกไป ก็คือคุณต้องรีบเก็บนะครับเพราะอยู่ดีๆคุณแช่ไว้นานๆเนี่ย อันนี้เครื่องพังได้นะครับก็คือมันกันน้ำได้ชั่วคราวมันไม่ได้กันถาวรนะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ Android สี่จุดหนึ่ง Jelly Bean นะครับ หน่วยประมวลผล Qualcomm นะครับ Snapdragon เอท สี่ Pro Quad Core นะครับ ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ความจำอยู่ สิบหก จิกตัวเครื่องนะครับ แรม สอง จิกนะครับเพิ่ม micro เอส ดี สูงสุดไม่เกิน สามสิบสอง จิกนะครับ กล้องนะครับกล้องหลังอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับมีแฟลชนะครับกล้องหน้าอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับปริมาณแบตอันนี้ก็คือในข้อมูลที่ผมหาเนี่ยยังอันนี้ไม่ได้แจ้งไว้นะก็ ไม่ได้แจ้งไว้นะครับ สำหรับขนาดของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคูณเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กรัมราคาเปิดตัวมาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับแต่ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็บางสเปคก็ผมข้ามไปเพราะเนื่องจากเวลาในรายการไม่พอนะครับ เอาละครับและนี่คือรายการเอกรัฐไอทีในสัปดาห์นี้นะครับก็ก่อนที่จากลากันไปผู้ช่องทางการติดต่อรายการสักนิดนึงนะครับใครที่มี Facebook เข้าไปกดไลค์กันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอกรัฐสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเอกรัฐก็สะกดว่า A E K A R A T นะครับหรือพิมพ์ตรงช่องค้นหาได้นะครับที่ ก็คือเอกรัฐไอทีนะครับใครที่มี Twitter นะครับเข้าไป follow ติดตามกันได้นะครับที่ แอท โฟล์ค อันเดอร์สกอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็ Instagram ก็ ไอ จี ชื่อเดียวกันเลยนะครับวันนี้รายการเอกรัฐไอทีหมดเวลาแล้วกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับวันดีๆอย่างนี้เลยนะครับก็ ยังไงนะครับก็หลายโรงเรียนก็เริ่มเปิดเทอมแล้วนะครับก็ยังไงก็ขอให้เรียนอย่างมีความสุขนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ